มานะครับกับ Inside Asia อย่างที่เมื่อกี้ได้บอกกันไปว่า
ครับ
<coughs> จะพาไปรู้จักกับวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับจากแดนประดิบอีกหนึ่งวงนะครับซึ่งแต่ละวงเนี่ยก็จะมีคอนเซปต์ต่างๆที่แบบแปลกๆกันหลายคอนเซปต์เลยนะครับแต่ว่าวงนี้ครับคอนเซปต์ของเขาคือคุณจะมาเป็นสมาชิกได้คุณจะต้องเป็นหนี้ครับ
อ๋อแล้วผมจะชอบได้ไงครับ
เอ้าผมเห็นพี่ปอบอกว่าชอบเอ่อส่งเสริมการศึกษา
อ่ะ อ๋อ เอาไว้ญี่ปุ่นโอเค เขาต้องการตังค์เท่าไหร่
ครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเยนครับ
อ๋องั้นช่างเลย
<laughs> อ่าโอเค
เอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้
ไปติดตามกันครับกับวงมาการีนครับ
ครับ
ในยกนี้นะครับ <clears throat> เหล่าวงเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยก็ต้องหาคอนเซปต์แปลกๆใหม่ๆเพื่อให้โดดเด่นออกมาจากวงอื่นๆครับก็ดูเหมือนว่าวง The margerines นะครับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากแดนซากุระนะครับก็จะประสบความสำเร็จกว่าใครเพราะพวกเธอเนี่ยก็มีคอนเซปต์ที่สุดประหลาดครับนั่นก็คือสมาชิกทุกคนในวงล้วนต่างจะต้องมีหนี้ติดตัวมาก่อนครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยทุกคนเลยนะครับมีหนี้สูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเยนหรือว่าประมาณสามสิบเจ็ดล้านบาทเลยทีเดียวครับ The margerines นะครับเกิร์ลกรุ๊ปจากญี่ปุ่นก็ประกอบไปด้วยสาวหน้าตาดีเก้าคนครับมีอายุตั้งแต่สิบเก้าปีจนถึงสามสิบปีครับโดยสาวๆแต่ละคนนะครับล้วนมีเหตุผลของการเป็นหนี้ทั้งสิ้น แต่ว่าก็แตกต่างกันไปนะครับเช่นคนแรกนี้เลยครับมามินิชิดะนะครับวัยสามสิบปีเธอเนี่ยก็เป็นพี่ใหญ่ของวงนะครับแล้วก็มีหนี้สินเนี่ยมากมากเลยครับเยอะมากๆถึงหนึ่งร้อยล้านเยนเลยครับโดยก็เป็นหนี้นะครับมาจากธุรกิจของครอบครัวที่ปิดตัวลงครับคนที่สองนะครับกับมารีคริสตินคราวช์ครับสมาชิกชาวเยอรมันที่มีหนี้สินอยู่สองล้านสองแสนเยนจากกองทุนการศึกษาครับ สำหรับ leader ของวงนะครับมีชื่อว่าอาคิโนะฟูจิวาระก็มีหนี้สินติดตัวทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดล้านเยนจากการกู้เงินเรียนครับ มาต่อที่อีกหนึ่งคนนะครับกับรันทากาฮาชิเป็นหนี้อยู่ ห้าแสนเยนจากเงินที่แม่ของเธอเนี่ยหามาให้เธอได้เข้าวงการบันเทิงครับ มิกุโอโนะนะครับติดหนี้เพื่อการศึกษาสี่ล้านเยน มิยูมิชิฮาระก็อยากจะหาเงินนะครับสามล้านเยนมาจ่ายค่าย้ายโรงเรียนแล้วก็ไปคืนพ่อแม่ของเธอครับส่วนด้านคานามิโยดะก็เป็นหนี้อยู่สามล้านเยนจากการทำธุรกิจแล้วล้มเหลวครับ นัซึมิวาตานาเบะมีหนี้อยู่ห้าล้านเยนจากการโดนต้มครับผม
โอ
นะครับแล้วก็ยังมีนะครับคนสุดท้ายนะครับยูอะคิโนชิตะครับเป็นหนี้อยู่ถึงสามล้านเยนจากการไปสปา
้
แล้วก็ไปเที่ยวเล่นต่างๆมากเกินไปครับ
ไอ้ไอ้คนนี้ไม่น่าสนับสนุนนะฮะ
นี่ไม่น่าให้นะครับ <laughs> ซึ่งนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังสาวๆกลุ่มนี้ครับก็คือมัคโคอิไซโตะผู้กำกับรายการโทรทัศน์ชื่อดังครับ
อ่า
และเขาคนนี้ครับที่สำคัญเลยเคยปั้นเกิร์ลกรุ๊ป เอ วี ครับพี่ปอ
ก็คุณดูเมื่อกี้เอากางเกงในสีชมพูครอบหัวเมื่อกี้
นะครับผมวงเกิร์ลกรุ๊ป เอ วี นะครับที่มีชื่อว่า
เอาเอาหน้ากากเลย
อีบิสเอ่ออีบิสึ มัสแคทครับจนโด่งดังแล้วก็ได้รับความสนใจมากมายไปแล้วนั่นเองครับ
อ่าอ่า ครับ
โดยไซโตะเนี่ยก็บอกด้วยนะครับว่าวงนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีปัญหาหนี้สินทุกคน โดย The margerines นะครับจะมีกำหนดออก ซี ดี แผ่นแรกที่มีชื่อว่า Goodbye Shakin Tengoku หรือว่าลาก่อนสวรรค์แห่งหนี้สินครับในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นอกจากนั้นนะครับต้นสังกัดยังเปิดเผยว่า The margerines จะไม่มีกฎระเบียบต่างๆนะครับเรื่องการห้ามออกเดทเหมือนกับไอดอลวงอื่นๆครับ